ทุกคนก้อยได้มีโอกาสมาสกลนครเนาะก็มาย่างตลาดนี้เลยค่ะทุกคนเป็นตลาดแลงนะคะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าตลาดนี้อาหารหลายแฮงค่ะทุกคนเป็นตลาดที่อยู่ถนนกับไอ้บขสขนส่งนะคะทุกคนคือบ่ฮู้ว่าตลาดหยังแต่ว่าเห็นถนนเส้นเดียวกันกับขนส่งอะนะคะทุกคนขนส่งผู้โดยสารเนาะก็คือแบบหลายแฮงค่ะทุกคนค่ะ อาหารคือแบบมีหลายอย่างหลายแบบ น้องไอรินก็นี่เลยได้เค้ก <laughs> ขนมของหวานก็คือหลายมีแต่แนวเป็นตาแซ่บค่ะ น้องไอรินกับไออุ่นก็คือได้ซิมไปเลยจ้ะนี่ของกินนะ มันหลายอีหลีอะทุกคนเป็นตาสะออน แล้วก็มีน้ำผลมงผลไม้อะทุกคนอาหารอีสานอาหารไทยโอ้เยอะแยะมากมายเลยหลายแฮงค่ะทุกคนค่ะ แล้วคนก็หลายด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นตลาดแลงของเพิ่นเนาะทุกคนก้อยก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ นี่แล้วก็ได้หมูปิ้งข้าวเหนียวไปนะนี่แหละกินง่ายสุดนี่เป็นถนนเส้นนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าไผที่จำได้บ่เนาะถ้าไผอยู่สกลนครก็น่าสิฮู้เนาะแต่ก้อยเพิ่งมาครั้งแรกก็เลยบ่ค่อยรู้จักว่าถนนชื่อหยัง